สวัสดีค่ะนะคะประภานามิราภัยนะคะ วันนี้ก็คือจะมาเปลี่ยนเสียงจากผู้ชายเป็นผู้หญิงนะคะ ที่โรงพยาบาลยันฮีกับคุณหมอออนอุมาค่ะ เลือกที่มาทำที่นี่ก็เพราะว่าเพื่อนแนะนำมานะคะ แล้วก็เพื่อนเนี่ยเสียงก็คือเหมือนผู้หญิงมากประสบความสำเร็จ แล้วตัวตัวตัวนี้เองก็คืออยากมาทำที่นี่เพราะว่า ทุกอย่างดีคุณภาพดี แล้วก็การบริการของที่โรงพยาบาลยันฮีเนี้ยเขาบริการดี take care ทุกอย่างเลยอะค่ะรอติดตามผลนะคะว่าแจมเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างจะเสียงจะเปลี่ยนขนาดไหนกับที่นี่นะคะ รอติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย
หลังจากที่เปลี่ยนเสียงนะคะ ก็รู้สึกว่า ชีวิตประจำวันก็คือดีขึ้น เพื่อนๆทักทักทุกคนเลยว่า เสียงจากเมื่อก่อนคือเสียงแบบเสียงใหญ่มากนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือเสียงเสียงเหมือนผู้หญิง แล้วคือ ไม่มีใคร ทักเลยว่าแบบว่าเสียงแบบว่า โอเคขึ้นตลอดแบบว่าเขาก็คือแบบว่าอยากทำเสียงที่นี่มากสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจจะมาเปลี่ยนเสียงที่โรงพยาบาลยันฮีนะคะ ก็คือเป็นโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐาน มีคุณหมอที่ เป็นแพทย์เฉพาะทางของที่เนี่ยค่ะ คือเขาจะเก่งด้านนี้โดยเฉพาะค่ะ你问我爱你有多深，我爱你有几分？我的心也真，我的爱也真，
月亮代表我的心。